สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโอปอล์ หมอโอ๊คพาลูกๆใช้ชีวิตติดธรรมชาติเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นที่มักออกมาเผยภาพลูกๆให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอเลยครับสำหรับครอบครัวของสาวโอปอล์ ปานิสรานักร้องนักแสดงพิธีกรมากความสามารถและสามีหมอโอ๊คสมิธเจ้าของธุรกิจบริษัทโอกาแฟผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสกินแคร์ในนามโอบโซฟที่ตั้งแต่มีน้องอลินอลันเข้ามาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัวก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตสุดๆและในช่วงวันหยุดยาวทั้งคู่ก็มักจะพาลูกๆเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเข้าไร่เข้าสวนสัมผัสกับวิถีธรรมชาติอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเก็บผลไม้ในสวนหรือว่านั่งเล่นปิกนิกทำกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายจนทำเอาเด็กๆแทบจะไม่อยากกลับบ้านกันเลยครับซึ่งในการเดินทางไปท่องเที่ยวบ้านสวนในแต่ละครั้งนั้นก็ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้กับวิถีเกษตรอีกด้วยและถึงแม้ว่าทั้งคู่จะมีฐานะที่ร่ำรวยแต่ก็สอนให้ลูกๆติดดินไม่ติดหรูเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางครอบครัวของสาวโอปอปลูกฝังให้เด็กๆตั้งแต่ยังเล็กๆและยังเป็นสิ่งที่เด็กๆชื่นชอบมากๆด้วยแถมการแต่งตัวไปเที่ยวสวนผลไม้ในแต่ละครั้งของเด็กๆก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆนอกจากสาวโอปอจะเป็นคุณแม่สายแซ่บที่เลี้ยงดูลูกๆได้เป็นอย่างดีแล้วเรื่องมารยาทการพูดจาของเด็กๆนั้นยังน่ารักและอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่มากๆสมกับเป็นลูกๆของคุณแม่โอปอจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ